ผักหวานลุงกีคนเก่าครับนี่เบิ่งผักหวานยอดผักหวานช่วงนี้ผักหวานกำลังออกมาลุงกี
ครับกำลังออกครับ
เมื่อป้าเพิ่นว่าเมื่อวานเก็บได้ไปหลายเติบบ่เอาไปขาย
มือหนึงแต่ละมือมือละ500-600 700ครับ
ได้ขายมีเขาจะมาเก็บเอาเลย
ครับ บ่ครับเก็บให้ คันเขาเจ้ามาเก็บเขาเจ้าเด็ด
อ๋อเขาเก็บให้
ครับ
ขายจังไดเวลาเขาขาย
เว้ย
ลุงกี
แม่บ้านผมเอาไปขายโลละ400
โอ้เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
เบิ่งนะครับมันแตกกำลังแตกในช่วงนี้เนาะหน้าแล้งนี่เนาะ
ครับ
สุดยอดเดี๋ยวเอาไปชมครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ
นั่งอยู่นั่นล่ะลูกอย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามา
วันนี้มาชมสวน ผักหวานลุงกีเหมือนเดิมสวัสดีลุงกีกันสวัสดีครับยังได้อยู่ดีไม่แห้ง
ครับสวัสดีครับ ครับอยู่ดีไม่แห้งครับ
ก็สิมานี่
เฮ็ดอยากได้กุนๆล่ะ
จั่วสุดยอดพูดฟังพูดปลูกผักหอมแบง เดี๋ยวจังน้อยก็จิ ปันมาเบิ่งน้ำแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งสวนบักผักหวานมันกำลังออกงามๆหั่นนะมันเจ็บดีอยู่
ครับครับเก็บขายทุกมือครับ
เป็นไง บ่ ลุงกีปลูก
เก็บ
ในพื้นที่ลุงกีที่ปลูกนี่มีประมาณจากอะไรจาก ที่เขาปลูกนี่จากต้นอะ
อยู่
ตอนนี้นะปัจจุบันนี่
ถ้านับเป็นต้นนี่
ครับ
รวมเบิดนี่มันก็800ต้นพุ่นแล้วครับ
800แล้วเนาะ
ครับ
การปลูกก็คือสูตรเจ้าของ
สูตรเจ้าของครับ
วิธีการปลูกก็ปลูกง่ายๆ พูดนะ800ต้นพอดี
ครับ
แสดงว่าช่วงหนานี่เนี่ยมันกำลังแตกว่าลุงกี
ถ้ามันวิดหนาวแห้งสิแตกหลายกว่านี้
บ่แต่ว่ามันหนาวมันมาช่วงนี้เนาะ
ครับมันหนาว
โอ
มันห้นาวแล้วมันบ่หลายแตกบ่หลายแต่ว่าก็ได้เก็บทุกมื้อ
โอ้ยมันก็พอเก็บแล้วนี่เวลาเด็ดเฮาก็เด็ดเป็นติ่งมันบ่
บ่ได้เด็ดครับลิออกเลย
อ๋อล
ลิ
ิ
นี่
อ๋อเป็นจังซั่น
ถ้าให้เขาเจ้ามาเก็บเขาเจ้าเด็ดจังซี่บาดนี้มันมาโป่งอยู่ตามนี่มันยอดน้อยๆ
งามงามผักหวานลุงกีจักหน่อยก็ คันเฮาเก็บมื้อนี้เฮาอีกจักมื้อเฮาจังสิได้เก็บลุงกี
มื้ออื่นก็เก็บเลยครับ
เก็บได้จังซี่จักยอดจังซี่เก็บได้แม่นบ่นี่เขาจะเก็บต้องมาต้องยาวกว่านี้จักหน่อยเนาะ
ได้ โอ้ย
แม่นบ่เป็นจังได
แม่บ้านผมบ่เก็บยาวครับ
บ่
เก็บรุ่นจังซี่
นี่รุ่นน้อยๆจังซี่
ครับ
คือจังซี่บ่นี่บ่
จังว่าเอาไปขายใส่ก็บ่มีคนติ
มันก็บ่ตีแล้วมันเจ็บยอดปลายหน่อย
เพราะว่าบ่ได้เก็บยาวคือเขาเจ้า
นี่นะยอดปลายๆแหลมๆจังนะโอ้ย
ครับ
อันนี้แหละมันกำลังแตกนี่ลุงกีเห็นบ่
ครับมันกำลังแตกครับมืออื่นก็เก็บแล้วนี่
ใช้ซ้ำอันมือนี่ก็สิเก็บได้
นี่แล้วครับรุ่น
รุ่นมันเก็บนะ
เก็บแล้วนี่ ครับ
แล้วเขาก็ฮุบไปสั่งโล
หุบไปสั่งโล
โลเท่าใดเดี๋ยวนี้ลุงกี
400ครับ
โอ้ย 400สายพันธุ์ของลุงกีเพิ่นปลูกเพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์มาเอง
ครับ พันธุ์สีทองครับพันธุ์สีทอง
สีทองสีทองมันจะงามนะลุงกีเนาะ
ครับ
มันมีสายพันธุ์หนึ่งลุงกีที่มันเป็น ดอกยอดยาวๆนะมันเขียวๆมันบ่คือกันเด้เพิ่นว่า
เขาเอิ้นสายพันธุ์อีหยังก็
อืม
ไอ้ผักหวานอีหยังใบมนๆใหญ่ๆน่ะ
อืมอืมอืม
ใบใหญ่ๆ
อืม มันก็สิบ่คักแต่ว่าตามที่ลุงกีปลูกนี่สวนลุงกีนี่ก็คือ800ต้นนี่
ครับมันบ่คัก
เขาก็เอาเมล็ดพันธุ์มาปลูก
เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวครับบ่ได้ใส่ กล้าเบี้ยคือเขาเจ้า
เออ เมล็ดพันธุ์ปลูก
บ่ได้ไปซื้ออันกล้ามันมาเลยเอาไปซื้อแต่เม็ดมันมาซื้อในมากมาเฮ็ดเอาเองเพาะเอง
ครับ เทคนิคการปลูกของลุงกีมีวิธีการปลูกจั่งใดก็
ก็ อันดับแรกก็
อืม
ในมันนี่ก็เอามาหล่อนกาบออก
อืม
ให้มัน แบบเกลี้ยงๆเลย
ครับ
คันบ่เกลี้ยงมันสิขึ้นเชื้อรา
ครับครับ
เอาออกให้หล่อนคักเลย
เออ
แล้วก็เอา ทรายมากอง
อาๆเออ
แล้วก็หว่านในผักหวานใส่ แล้วก็ทรายกบไว้
ครับ
ทรายกบไว้ก็ผ้าสแลมคลุม
อา
เวลาหดน้ำทรายมันยังบ่ไหลออกจาก
ครับ
ประมาณอาทิตย์นึงนี่
เออ
มันก็ออกหากแล้วจังสิ
อืม
ก็เอามา เหล็กเสียบเสียบเสียบลงดินแล้วก็ย้อนลงย้อนลงเลย
เออ อืม
ง่ายง่ายง่ายครับบ่ได้ยาก
โดนมาได้มันลุงกีจังเฮาจึงได้เก็บผลผลิตอันที่ปลูกแปลงของลุงกีปลูกอยู่ทุกมื้อนี้
ปีที่3เก็บเลยครับ
ปีที่สาม
ครับ
แล้วบัดนี้
บ่ฮอด3ซ้ำ2 ปีกว่าๆนี่
อา
แม่บ้านก็มาแต่ง
ตัดแต่งออกอันนี้คือตัดแต่งแล้วแม่นบ่ครับนี่แบบนี้
ตัดแต่งออก ครับตัดแต่งแล้ว
อ๋อเพราะว่าตัดแต่งมันก็สิต้นมันก็สิอันแบบนี้เลย
ครับ
ยอดมันก็สิแตก
คันครับว่าตัดมันสูงสูงเก็บยาก
มันสูงเราก็ต้องตัดเนาะ
ครับต้องตัด
การให้น้ำลุงกีเอาแบบสปริงเกอร์ใส่เลย
ครับสปริงเกอร์
โดนบ่ให้น้ำเทื่อ
โอ้ยจนลืมข้าว
เออหมายถึงว่าเราก็เป่งให้มันจั่งซี้ตลอด
ครับ ใส่
ฤดู
ให้มัน เปียกแล้วก็บานี่ก็พุ่นละ
ครับ
เป็นเดือนจึงได้ใส่อีก
ตามผมสังเกตลุงกีที่ของลุงกีปลูกนะ ลุงกีปลูกนี่การเก็บผลผลิตลุงกีนี่ปลูกเก็บได้ทุกผมว่าตลอดปีมั้งนี่แม่นบ่
มันสิ เว้นอยู่ช่วงหนาวจัดๆครับ
ช่วงใด หนาวจัดๆบ่มันบ่ออกบ่ลุงกี
ออกแต่มันยอดน้อยๆยอืด
อ ม
สั้นๆมันเป็นแบบ
อืมๆ แล้ววันนี้ช่วงที่ออกคักๆนี่
หน้าร้อน
หน้านี้หน้าจักหน่อยนี่แม่นบ่
นะ ครับมีหน้านี่ มีหน้าเนี่ยเมษาดิ พฤษภาไปนี่ว่านี่เว้ยว่ามันสิพาต้นบิน
โอ้สิแตกพืช
ครับ
ลุงกีผมถามเนี่ยที่ลุงกีปลูก800-900ต้นเนี่ยต่อปีที่เขาเก็บไปขายนี่ได้รายได้ประมาณเท่าใดกะว่า
ห่วย
ประมาณการ
เฉลี่ยแล้วก็
เฉลี่ยคันเฮาไปขาย ต่อปีนี่ได้รายได้ดีบ่ที่เฮา
ดีได้ครับดีดีดี
ปีหนึ่งนี่ได้ถึงราคาได้แสนบ่อ๋อเว้าว่า
ครับ ได้ครับได้
นั่นได้
ร่วมขายผักหอมผักหยังกะ
แต่ผักหวานนี่ได้บ่
แสน แสนกว่า
ผักหวานแต่ผักหวานนี่ได้จักประมาณจักหมื่น
ผักหวานนี่มัน เราก็เริ่มเก็บเนาะ
ปีนี้นะ
ปีนี้ ก็หลายเทื่อแล้วล่ะเก็บหลายเทื่อแล้ว
แต่ว่าเราก็เก็บเป็นคือยังเก็บแต่ละเทื่อก็700-800จังซี้บ่
ครับ700-800
เก็บ800นี่เราเก็บจักมื้อจังเก็บเทื่อหนึ่ง
2 มื้อ
สองมื้อเก็บเทื่อหนึ่ง
ครับเมื่อมื้อวานนี่
อ๋อ
กับมื้อก่อนนี่เก็บต่อกันเลย
ได้อ๋อเก็บต่อกันเลยต่อเนื่องเพราะว่าฝั่งพุ่นก็เป็นผักหวานปลูกไปร่อง
ครับ มีมื้อนี้ ครับ มื้อนี้แม่บ้านเลยเว้นไว้ซื่อ
พูด ครับ
ให้ เพิ่นว่าอยากให้ยอดมันยาวกว่านี้จักหน่อยแน่
ผู้ใดก็ต้องการผักหวานน่ะ
ครับ
มื้อหนึ่งเก็บประมาณจักโล2โลก็สิได้ล่ะวะดิ700 800
ครับ
โอ
2 โล้
มันก็เก็บไปเรื่อยๆมันแป๊บเดียวได้คันเก็บ100 800เนาะเอาลิๆๆไปโลด
ครับ
ผักหวานเพิ่นงามๆครับ
มันเก็บง่ายเก็บผักหวานนี่
บ่ มันลิปั๊บๆออกเลยติ
จังซี่ ก็
แม่นความ
หยุมหลายๆยอดก็ลีออกเลย
ลิออกเลยเก็บเอาเงินเนาะนี่ยอดจังซี่บ่พอเก็บเป็นมาลุงกิน
เก็บง่าย <laughs> ครับ
นี่ครับมัน
ยอดจังซั่นก็เก็บไปก็ไปเด็ดออกนี่ เด็ดนี่อันนี้ทิ้ง
นี่เนาะ นี่ก็เก็บไป
ครับ
แล้วบนพื้นที่การปลูกลุงกี่ที่เขาปลูก ที่ลุ่มกับที่โน่นเป็นไรความแตกต่างกัน
โอ้ยก็ปลูกใส่ที่โน่นแหละมันดี
โน่นจะดีกว่าคันน้ำซึมเนี่ยก็บ่เป็นท่าเด้เนาะ
ครับ บ่ไปทาบ่ไปทาขน้ำเพิ่มมันขน้ำแฉะนะ
ครับ
ดินแฉะ มันสิเสาร่องตายไปเลย
บ่เห็นลุงกี่ปลูกเห็นว่าต้นแค่นี่เนาะ
ครับ
มีส่วนบ่กับการปลูกต้นแค่ที่เป็นพี่เลี้ยง
มีครับพี่เลี้ยงมันครับ
คันเอาต้นนี้ออกต้นผักหวานเขาตายบ่ลุงกี่ตาย
ตายตายตายเห็นบ่ เห็นบ่นั่น
<laughs> เออ
แถวนั้นตัด
เออ
ออกเบิดนะ
อ๋อกันคันตัดต้นแค่ออกต้นอะไรเขาก็สิเหี่ยวลงบ่
ครับ
เอา
เหี่ยวลงเสาลงเลยใบล้น
อ๋อ
บ้านนี่ต้นแค่ซุ่มนี่ใหญ่
ครับ
แล้วมันจังฟื้นขึ้นแถวนั้น
บ่ อ๋อมันจะเป็นจังซั่นคันต้นแค่ใหญ่ก็สิฟื้นขึ้นมา
ครับ
แสดงว่าการปลูกต้นแค่หรือว่าต้นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยงนี่สิดีแม่นบ่ลุงกี
ดีดีดีครับให้มันถึกแดดแน่ให้อยู่ห่มแน่
อา นั่น
แล้วพี่เลี้ยงนี่ให้ย่างไว้ตลอดอย่าไปตัดทิ้ง
เออๆ อ๋อต้องยั่งมีพี่เลี้ยง
ครับ
เห็นสังเกต
ลองเบิ่งแล้วลองเบิ่งแล้วนั่น
เออ
ครับมันตายที่เบิดนั่น
คือจั่งระยะห่างการปลูกของลุงกี่ก็บ่ห่างกันปานใดเดะเนาะแม่นบ่
บ่ห่างครับ
ก็ประมาณ40-50เซนอันนี้ผมว่ามัน40แล้วนี่ต่อกันไปเบิดเลยพืชเลย
ต่อกันเลยครับเลี้ยงกันเลย
เออ สังเกตเบิ่งลุงกี่ปลูกครับผักหวานมึงดูเพิ่นปลูกเรียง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 
เลี้ยงกันไปเลยเนี่ย
โอ้ ทางลงไปลึกๆก็ปลูกลงโลด
ครับ ถ้านับแท้ๆเนี่ยมันสิเป็นพันต้นหมดแล้ว
<laughs> ผมก็ว่าอยู่มันบ่แม่นเด้อมันปลูก
เพราะว่ามันเลี้ยงกันมาเบิด
เอ อเบิ่งยอดมันพู้นน่ะเนี่ยเห็นบ่
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บผลผลิตลุงกี่เพิ่นก็เก็บไปเก็บไปขายกับป้าเพิ่น
เว้นมื้อนี้ล่ะครับมื้อนี้เว้นแม่บ้านเว้นบ่เก็บ
แม่นบ่ อาๆๆงามเด้
เพราะว่าเพิ่นไปจังหันบ้านเขาเจ้าเด้เขาเจ้าเฮ็ด
อืมๆอาๆๆสีทองมันสิงามเนาะแม่นบ่ลุงกี่เนาะมันสิออกใบมันสิเหลืองงามแกงใส่ไข่มดแดงคักปานหยังเนาะลุงกี่เนาะ
บุญเฮือน ก็เลยได้เว้น ครับ เหลือง โอ้ยเขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าก็ว่าแกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่ปลาแห้งปลาย่าง
เอ อ เออขนาดยอดมันงาม
ลางคนก็เอาไปผัด
อาๆๆ
ใส่หมู
แล้วบัดนี้ลุงกี่เวลาเราคือจั่งลุงกี่เพาะจำหน่ายทั่วที่มีคนสั่งมาจั่งซี้เราสิมีวิธีการเฮ็ดให้เขาเจ้าจั่งใด ตามที่ลุงกี่เคยเฮ็ดขาย
กะ ซ้ำใส่ถุงครับ
ครับ
เฮาก็ซ้ำใส่ถุงไว้
อืม
กะว่ามันแตกยอดจังซี่แล้วก็
อาๆ
เขาเจ้ามาซื้อก็จังขาย
เออก็จะ
ช่ วงมันบ่ทันแตกยอดก็บ่กล้าขายให้เขาเจ้า
อาๆๆ
ต้องซ้ำใส่ถุงไว้ให้มันแตกยอดขึ้นมา
อืม
เฮาก็จังขายให้เขาเจ้า
ครับ คันเทค
แต่ว่าถุงหนึ่งแม่บ้านผมขาย
อาๆขายจั่งใด
50 บาทเด้
บ่มีจักต้น
เพราะว่าแม่บ้านผมสิบ่ได้ใส่หน่อยต้น
อา
บ่ได้ใส่2อัน3อันคือเขา
อาๆ
ใส่ถุงหนึ่ง5 6
เออ <laughs> ก็คือให้เลย
ครับคือกันกับปลูกนี่แหละ
เทคนิค ครับ
ปลูกก็บ่ได้ใส่หน่อยนี่
อืมๆๆ
เฮ็ด
ปลูกจั่งซี้ครับบ่ว่ามันเป็นพันธุ์พู้นแล้วนี่ปลูกให้มันในพื้นที่นี่
ครับ
เทคนิคการปลูกให้บ่ให้ตายลุงกี่มีเทคนิคการเฮ็ด บ่ผักหวานนี่สีทองนี่
ก่อนผมสิเอาลงปลูกเนาะ
อืม
ไปเอาอัน กามันมาเอาเม็ดมันมาจากกองทราย
ครับ
เอาถังใส่น้ำซะก่อน
อา ครับ
ก็บ่ใส่หลายดอกใส่ขาจังซี่
อาๆๆ
แล้วก็ เก็บเอา นั่นลงแช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้
อา
แล้วก็เอาไปปลูกเลยบาดนี้
ครับ
เพราะว่า
อา
เฮาเลี้ยงน้ำมันแบบนั้นนะ
ครับๆๆ
บ่แม่นว่าเฮาเก็บไปแท่งลงเสียบแล้วหดน้ำ
เออ เออ
เฮาเลี้ยงน้ำมันซะก่อน
เออ
ใส่ถังไว้ซะก่อน
เออ
บาดนี้เฮาเก็บพอแล้วเนาะไปปลูกซะก่อน
ครับๆ
เฮาก็ไปเน็บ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 ลง
อา
บ่ต้องให้น้ำบาด
อืม
เพราะว่าเฮาเลี้ยงน้ำมันเลยได้ใน
ครับ ครับ
ขัดไปให้น้ำตื้มบาดนี้ตายเด้
เออเออ
<laughs> พูน 3 มื้อ 4 มื้อจังมาให้น้ำมันบาด
ครับ
เพราะว่าอันใดน้ำเฮาแช่มันไว้แล้วเด้
อา
คันเฮาบ่แช่เอามาปลูกโลดรดน้ำมันโอกาสรอดมันน้อย
ครับครับ
ถ้าเฮาแช่น้ำซะก่อนเฮาจังปลูก
ครับ
โอกาสรอดมันหลายรอดเบิดทุกต้น
อ๋อ ก็คือเป็นจุดของมันก็จะมีเขาพูดถึงกับปลูกเป็นแถวไปจัก
ครับ
500 300ต้นแถวนี่ผลไม้นี่ก็ได้แล้วเนาะลุงกีเนาะมีรายได้ซุมื้อ
ครับครับ ครับ
เว้นมื้อเอาเนาะ
เว้นมือ
เป็นเทคนิค
คันแม่นบ่ ไปบุญเฮือนเพิ่นก็
ครับ
แม่บ้านก็เก็บอีกแล้วมื้อนี้นี่ซุ่ม
โอ้ยงามงาม
นี่มันพอเก็บแล้วเด้อนี่
เยอะนี่แหละเป็นผู้ใดสนใจกะพื้นที่เฮาบ้านหยังลุงกี
บ้านดอนหวายครับ
ดอนหวายตำบล
ตอนบนมงไคอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
อำเภอพังโคนสกลนคร ผมมาถ่ายคลิปลุงกีปลูกผักหวานหลายอย่างแล้วก็ผักหอมแบงเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเบิ่งผักหอมแบงมันขึ้นมันกำลังเฮ็ดแปลง แล้วบัดนี้ผู้ใดอยากเรียนรู้เขามาเบิ่งเอาครับพื้นที่ใกล้เคียงมาเบิ่งจังสิเห็นภาพแล้วลุงกีเพิ่นบ่หวงวิชาดอก
ก็มีมาบ่อยๆอยู่เด้
มาเนาะ
ไอ้มือนึงก็น้องผือหน้าในมา
บ่เขาจะเบิ่งจากไสเบิ่งจากคลิป
เบิ่งในคลิปนี่แหละครับในนี่
ในช่องนี่เนาะ
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แพทย์แม่น วานอน
มาเบิ่งน่ะ
อำเภอวานอนมาเบิ่ง
มาเบิ่งจากช่องนี่เนาะ
ครับ ครับ
เป็นวิธีการสร้างรายได้แบบเกษตรกรลุงกีเพิ่นเป็นเกษตรกรที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญแล้วครับอยากให้มาเบิ่งในสวนเพิ่นเองอยากไปให้เรียนรู้เพิ่นบ่หวงวิชาดอก
ก็ มาหลายแล้วศรีวิไลพุ่นก็มาแถวศรีวิไล
บ่ คนแถวหนองคายแถวอย่างนี้เนาะมาเบิ่งเนาะเป็นแนวทางเพราะว่าคันอธิบายเป็นชั่วโมงก็บ่แล้วอยากให้มาเบิ่งเห็นภาพเห็นจินตนาการ
ครับ ครับ
มาเบิ่งแล้วก็เรียนรู้
มาเลย บอกวิธีปลูกพร้อม
มาเบิ่งมาซื้อเอาน้ำเพิ่นก็ได้เพิ่นสิเพาะไว้หามีหลายบ่ได้นี่มีบ่เฮ้ยบ่ได้เพาะ
ยังบ่มี
แต่ว่าสิเพาะไปอยู่
พฤษภา
พฤษภา
ครับพฤษภามันสิออกเม็ดช่วงนี้มันเพิ่งออกดอก นั่นมันเป็นดอกนั่น
มาเบิ่ง มันออกดอก
นะ
แม่นไหมอ๋อนี่
นี่มันเพิ่งออกดอกเลย
อันออกดอกนี่คือหยัง
เนื้อมันสิเป็นหมากครับ
อ๋อมันจะเป็นหมากเขาจะเอาหมากมันไปเพาะ
ครับ
ลุงกีก็จะเอาไว้มันบ่ดอกนี่ก็แกงแซ่บด้วยนี่
ครับ ครับ
โอ้ ลุงกีขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณหลายๆสุดยอด
ครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวผู้ใดติ้งกลางมากกับมาหาลุงกีรวดเนาะ
ครับครับมาเลย
มาปลูกผักหวานนะเพิ่นสุดยอด
คันโทรถามมันบ่คักดอกต้องมาเบิ่งเอง
ผมมา มา เบิ่ง เอาเป็นกำลังใจให้ลุงกีสุดยอดครับ
ครับ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเนี่ยมาชมผักหวานยอดสวยๆลุงกี วู้ผักหวานเพิ่นนะคักดีก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับใครอยากรู้วิธีการปลูก โทรศัพท์มาแล้วก็มาถามเพิ่นมาเบิ่งพื้นที่เอางามๆเป็นแนวทางในการสร้างรายได้สุดยอดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ